ทางด้านนายพนมวัฒน์วุฒาพานิชค่ะหัวหน้าสำนักงานจังหวัดบึงกาฬก็ได้เป็นประธานการประชุมในการสรุปผลการดำเนินงานป้องกันนะคะและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงของเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ประจำนะคะวันที่สามมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าโดยผลการสรุปนะคะก็คือมีอุบัติเหตุทางถนนหนึ่งเทือมีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนในพื้นที่ของอำเภอเมืองบึงกาฬและภาพรวมในห่วงของหามือที่ผ่านมาตั้งแต่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนฮอดวันที่สามมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะมีอุบัติเหตุทางถนนสะสม สิบห้า เทือมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ สิบ คนเสียชีวิต สิบ คนแล้วก็ โดยอำเภอที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็คืออำเภอเมืองบึงกาฬเกิดอุบัติเหตุเจ็ดเทือบาดเจ็บห้าคนเสียชีวิตสองคนรองลงมาคืออำเภอเซกาค่ะเกิดอุบัติเหตุสี่เทือบาดเจ็บสองคนเสียชีวิตสามคนนะคะ ส่วนอำเภอที่ยังบ่เกิดอุบัติเหตุก็คืออำเภอศรีวิไลอำเภอปากคาดและก็อำเภอบุงคล้า โดยทางหัวหน้าสำนักงานบึงกาฬเพิ่นก็ได้บอกว่าจากการที่ประชุมในเทือนี้นะคะมีข้อสังเกตว่าการเกิดอุบัติเหตุเกิดที่ถนนหลวงไปเจ็ดเทือในช่วงอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเก้า ปีจำนวนเก้าคนและสาเหตุอันดับหนึ่งก็คือขับรถไวถึงสิบสี่เทือและมีการดื่มนะคะแอลกอฮอล์ดื่มสุราดื่มแล้วขับประมาณห้าเทือจึงเป็นข้อสังเกตที่พึงระวังนั่นเองค่ะ